กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดจุดบริการน้ำแร่ฟรีเพื่อประชาชนณที่ว่าการอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2564 ดร.พัลลภ สิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดงานพิธีเปิดจุดบริการน้ำแร่เพื่อประชาชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณจุดบริการน้ำแร่ที่ว่าการอำเภอหัวหินตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีนายจรูญวรสิงห์ผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 8 ราชบุรีผู้แทนส่วนราชการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.และประชาชนให้การต้อนรับโดยภายในงานมีการเสวนาบทบาทของภาคีเครือข่ายในการบริหารจัดการจุดบริการน้ำแร่เพื่อประชาชนซึ่งผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วยหัวหน้าหน่วยงานหรือผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีการจัดกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้จัดการขยะมูลฝอยนิทรรศการการเติมน้ำใต้ดินนิทรรศการการจัดการไฟป่านอกจากนี้ดร.พัลลภ สิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มอบน้ำแร่ให้แก่ตัวแทนหน่วยงานที่เข้าร่วมพิธีและประธานเครือข่ายทสม.ระดับอำเภอเพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยแล้งในแต่ละพื้นที่อำเภออีกด้วยดร.พัลลภ สิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวกับสื่อมวลชนว่าอำเภอหัวหินและอำเภอปราณบุรีมีปริมาณฝนรวมทั้งปีอยู่ในเกณฑ์แล้งจัดเพราะภูมิประเทศของทั้งสองอำเภออยู่ในสภาพอับฝนจากข้อมูลปริมาณฝนเฉลี่ยตลอดทั้งปีในช่วงระยะเวลา 13 ปีพบว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งดังนั้นการเปิดจุดบริการน้ำแร่ในวันนี้จึงถือเป็นโครงการที่ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งตามนโยบายรัฐบาลพร้อมเชิญชวนประชาชนมาใช้จุดบริการน้ำแร่ณที่ว่าการอำเภอหัวหินซึ่งให้บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
วันนี้นะครับทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต้องขอขอบพระคุณทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ที่วันนี้นะครับได้นำโครงการที่ดีนะครับก็คือการเปิดจุดบริการน้ำแร่ให้กับพี่น้องประชาชนที่หน้าที่ว่าการอำเภอหัวหิน ซึ่งก็เป็นโครงการที่ตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันอีกโครงการหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ของอำเภอหัวหินกับอำเภอปราณบุรีที่ติดกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น2อำเภอซึ่งมักจะประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งนะครับเนื่องจากเป็น พื้นที่ตาม ภูมิศาสตร์ภูมิประเทศแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มี ประวัติว่ามีภัยแล้งเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาในเรื่องของการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดจุดบริการน้ำแร่ณหน้าที่ว่าการอำเภอหัวหินในวันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยตรงเลยนะครับ
ด้านนายจรูญวรสิงห์ผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 8 ราชบุรีกล่าวว่าสืบเนื่องมาจากในปี 2563 กรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 8 ราชบุรีได้ดำเนินการโครงการศึกษาสำรวจจุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชนตามถนนสายหลักทั่วประเทศจำนวน 24 แห่งเพื่อก่อสร้างจุดบริการน้ำบาดาลริมทางใกล้บริเวณถนนสายหลักเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้และให้บริการน้ำดื่มฟรีเพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชนในพื้นที่รวมถึงประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนเพชรเกษมด้วย
พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ น้ำมาก แล้วก็ท่าน นายอำเภอท่านก็อนุญาตให้ก่อสร้าง เพราะเห็นว่าเป็นถนนสายหลักที่ มีรถสัญจรไปมาผู้คนสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก ประจวบกับที่อำเภอหัวหินเนี่ยมามีปัญหาเรื่อง การขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ก็จึงเห็นว่าเป็นจุดศูนย์กลางที่ ทั้งอำเภอหัวหินทั้งอำเภอปราณบุรีเนี่ยสามารถจะ มารับน้ำจากตรงนี้ไปใช้เพื่อเป็นน้ำที่ให้ใช้ฟรีนะครับ
น้ำแร่นะคะ กินแล้วดีค่ะ กินแล้วดีแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้มากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ทางนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้เปิดจุดบริการน้ำบาดาลน้ำแร่เพื่อประชาชนที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้ประชาชนสามารถนำภาชนะมารับน้ำที่จุดเปิดให้บริการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชนและเป็นจุดบริการน้ำดื่มสำหรับผู้สัญจรบนเส้นทางสายหลัก